สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันไม่มีเงินสดอะ ให้ทุกคนมาโอนเงินให้หนูหน่อยได้ไหม วันนี้ฉันจะขายกระท่อมเลย นี่ค่ะ กระท่อมหลังนี้เลยนะคะ เราจะขาย ตัวละหนึ่งหมื่นล้านค่ะ ใคร พี เอส มารับกระท่อมได้เลยนะคะ ริมนี้ ริมนี้แล้วก็ฉันจะเอาไปส่งถึงบ้านเลยค่ะ ถึงบ้านเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ จะจะมาไลฟ์ สด ขายกระท่อมอีกแล้ว วันนี้วันเดียวนะคะ ถ้าใคร พี เอส มารับด้วย สนใจ กระท่อมหลังนี้นะคะ มาเอาได้เลยนะคะ ดินนี้ฉันขายค่ะ ขายก็ขายไปเถอะเนาะ เราแล้วต้องมีเงินซื้อ ไอโฟน จะจะสั่ง ไอโฟน สิบ สิบสอง Pro Max มันคือกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ วันนี้ฉันสั่งมาแล้วนะคะ ให้ทุกคนมาเตรียมเงินไว้หน่อย วันนี้ ขายกระท่อมหลังนี้เลย นะคะ ใคร พี เอส รับ กระท่อมไปหนึ่งหมื่นล้านนะคะ มาอุดหนุนหนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย